ไปดูขอนแก่นดีกว่า อันนี้เรื่องปลาคุณผู้ชม คุณลุงบ้านเนี้ยจับปลามาได้ และอยากจะกินต้มปลา แล้วจับมาหลายตัวด้วยนะปลาช่อนค่ะ
อืม
แค่ปลาช่อนเนี่ยแหละคุณผู้ชมคะฆ่ากันตายหนึ่งศพ เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอหนองเรือที่จังหวัดขอนแก่น คนตายชื่อยุทธนาค่ะ ส่วนคนก่อเหตุเป็นลุงเขาชื่อลุงสง่า ลุงหลานสองของคนนี้นะ จริงๆสนิทกันมาก
อืม
ไปไหนมาไหนก็ด้วยกันตลอด ทำกับข้าวก็ทำกินด้วยกัน แต่ปัญหามันมาเกิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงสง่าแกไปจับปลามาได้
อืม
และแกบอกหลานชายเลยนะ กูอยากกินต้มปลา คุณผู้ชมคะปลาช่อนต้นเรื่องมันทำให้เกิดปัญหาขึ้น ขอไปดูในครัวบ้านเขาหน่อย ปรากฏว่าลุงที่จับปลามาเนี่ยเอาปลาไปไว้ในครัว แล้วลุงแกออกไปข้างนอก เช้าวันนี้กลับมาถึงที่บ้าน ปลาที่ตั้งใจจะทำต้มปลา คือไอ้ตัวนี้มันโดนต้มไปแล้วคุณผู้ชม แต่ไอ้ส่วนตรงนี้มันกินไม่ได้ หลานชายตัวดีมันเอาปลาเนี่ยไปทำป่นปลาค่ะ ทั้งที่บอกแล้วว่าอยากจะกินต้มปลา
อืม
สุดท้ายเอาไปผัดในกระทะ แล้วเอาใส่ถ้วยกินกันเสร็จสับเรียบร้อย คุณผู้ชมลุงสง่าบอกเห็นแล้วมันฉุนเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยไปเอาปืนแก๊ปมาแล้วตามล่าหาไอ้หลานชาย
อืม
แล้วก็ยิงเลยตายจริงนะคะ วันนี้ตำรวจสภ.หนองเรือเนี่ยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ผู้สื่อข่าวได้คุยกับลุง ลุงไม่ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าลุงโมโห ลุงบอกแล้วว่าลุงอยากกินต้มปลาแต่มันด้านขโมยปลาลุงไปค่ะ เอาไปทำป่น
ก็ ก็บอกแล้วว่าจะกินแล้วก็ไปหามาใส่กระแป๋งเอาไว้คุณผู้ชมฮะแล้วปกติเนี่ยลุงหลานคู่นี้นะฮะทั้งในส่วนของคนตายที่เป็นหลานในยุทธนากับลุงก็คือลุงสง่าเองเขาก็จะไปจับปูจับปลาพวกนี้มาแบ่งกันกินตลอดแต่คาดการณ์ว่าอันเนี้ยนี่นี่ใส่กระแป๋งแบบนี้ไว้แล้วสุดท้ายแล้วเหลือแต่ปลากลับมาเหลือแต่ปลาตัวเล็กๆอะ
อืม
ปลาตัวใหญ่ๆหลานชายเอาไปป่นปลาทำเป็นน้ำพริกเหมือนน้ำพริกปลาไปหมดนะฮะคุณผู้ชมจนสุดท้ายแล้วเขาบอกเขาก็ไม่ได้กินพอไม่ได้กินก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันหลานชายมาขโมยปลาพอทะเลาะลุงสง่าบอกว่าตอนนั้นเองหลานเนี่ย
อืม
มันมาชกเข้าที่หน้าพอชกเข้าที่หน้าผมบอกโอ้โหมึงกูเนี่ยเป็นคนไปหาปลามากะจะเอามาทำกับข้าวมึงมาแย่งขโมยปลากูไปทำไม่พอกูทะเลาะกูเถียงด้วยมึงมาชกกูอีกก็เลยไปเอาปืนฮะที่ตัวเองเนี่ยเอาไว้ยิงนกตกปลาเนี่ยเอามายิงหลานตัวเองเห็นบอกว่ายิงแม่นซะด้วยนะฮะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วตอนแรกไม่คิดว่าจะตาย
อืม
แล้วหลานชายก็มาตายตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันลองฟังเสียงเจ้าตัวดูฮะ
ที่ว่าไปยิงหลานนี่มันมันสุดทนหรือยังไงจ๊ะ
ครับต่อยผมก่อน
ต่อยก่อน
ลักปลาผมไปต้ม
อ๋อลักปลาไปต้ม
ผมเลย ผมผมเลยบ่นให้มัน
อ๋อบ่นว่ายังไง
คือว่าถามผมแน่
อ๋อแล้วทะเลาะกันบ่อยใช่ไหม
คือ ครับ
เออแล้วหลานนอกจากจะมาลักปลาแล้วทำอะไรลุงอีก
เอามาต่อยผมซื่อๆน่ะ
ต่อยกี่ที
โดนครับปืนผมเฮ็ดไว้ครับ
อ๋อมีอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อแต่ว่าเราตั้งใจไหมหรือว่ายังไง จะสั่งสอนหรือยังไง
มันมันอีฆ่าผมก่อนเด้ครับ
อ๋อมันจะฆ่าลุงก่อนเนาะ
ครับ
อืมแล้วพออย่างนี้อยากจะบอกอะไรกับหลานไหมอยากขอ
ตอนแรกเนี่ยที่ถามคุณฝ้ายลุงสง่าบอกคนตายไม่มีสิทธิ์ตื่นมาเถียงนะฮะคุณผู้ชมแต่เจ้าตัวมือปืนวันนี้บอกว่าไงรู้ไหม ไม่ได้เข้าไปทะเลาะเข้าไปถามถ้ามึงอยากจะกินเนี่ยมึงทำไมไม่บอกกูไม่ถามกูก่อนว่าปลาอันเนี้ยมึงเอาไปทำป่นปลาได้ไหมเพราะกูจะมากินต้มปลา
อืม
สุดท้ายแล้วน้องนิวยอร์กถามลุงอยากขอโทษหลานที่ตายที่ลุงเนี่ยเป็นคนไปยิงไหม คำตอบคือบอกครับคือไม่ไม่ขอโทษ
ไม่ขอโทษ
ยังไงก็ไม่ขอโทษก็สมควรตาย
คุณผู้ชมคะวันนี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ที่บอกว่าลุงเอาปลาใส่กระป๋องเอาไว้มีปลาช่อนสองตัวแล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดเลยและปรากฏเมื่อเช้าจับปลามาเสร็จใช่ไหม
เออ อืม
แปด เจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีออกจากบ้านไปหาปู
อ่า
คือจริงๆถ้าลุงอะนะอยู่บ้านทั้งวันนะไม่มีปัญหาแล้วค่ะเจ็ดโมงยี่สิบหกขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนาไปหาปู่ที่ทุ่งนาพ่อกลับมาถึงบ้านเห็นบอกกลับเข้ามาช่วงประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงคุณผู้ชมคะสิบเอ็ดโมงถึงบ้านทะเลาะกันโมโหว่าเอ้าปลาช่อนกูหายกลายเป็นปลาป่นป่นปลาไปหมดแล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์วนหาวนหาเจ้าหลานชายนะแล้วเอาปืนไปด้วย
เออ
แล้วก็วนไปวนมาคุณผู้ชมซึ่งหลังจากนั้นก็ไปก่อเหตุแล้วก็ยิงหลานตายเสร็จปุ๊บเห็นบอกตำรวจขับรถวนหาลุงสง่าตอนหกโมงสี่สิบสามนาทีตอนนั้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะตกดึกแล้ว พอตำรวจได้รับแจ้งตำรวจตามหาหกโมงห้าสิบนาทีลุงสง่าเลยเดินออกมาจากทุ่งนาหลังหมู่บ้านไปที่ร้านของแม่ค้าร้านชำแถวนั้นถือปืนไปด้วยระหว่างทางชาวบ้านบอกเฮ้ยสง่ามึงยิงหลานตายไม่ใช่เหรอไปมอบตัวสิลุงสง่าบอกเออเดี๋ยวไปคุณผู้ชมยังไปไม่ถึงโรงพักชาวบ้านค่ะเป็นคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะคือยิงหลานแล้วตั้งแต่ตอนสว่างแล้วก็วนไปวนมาในหมู่บ้านเสร็จปุ๊บพอชาวบ้านเห็นว่าลุงสง่ายิงหลานตายตำรวจยังไม่จับโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแป๊บเดียวเท่านั้นรถตำรวจมาถึงแล้วพาตัวสง่ากลับไปที่โรงพักทันทีแล้วก็เป็นไปตามที่ลุงบอกไม่ขอโทษเพราะบอกแล้วว่าอยากกินต้มปลา
อืม เออวันนี้เราไปเจอกับคุณบัวฮะซึ่งเป็นน้องชายของลุงสง่าวันนี้เล่าให้ฟัง แล้วเขาบอกเขาอยู่ในเหตุการณ์
อืม
มันพลิกไปหมดเลยนะลุงสง่าบอกว่าเดินเข้าไปถามถูกไหมพอเดินเข้าไปถามเสร็จปุ๊บหลานชายคือคนตายคือยุทธนาเนี่ยต่อยถูกไหมฮะแต่วันนี้คุณบัวพาไปดูตรงจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าจริงๆแล้วยุทธนาเนี่ยนะกำลังนั่งเหมือนนั่งตรงถอนหญ้าอยู่ในแถวตรงนี้ฮะคุณผู้ชมบ้านชาวบ้านและก็กำลังนั่งคุยอยู่ตอนนั้นเองเนี่ยทางด้านของคุณบัวกับทางด้านของยุทธนาเห็นแล้วคนตายด้วยนะเห็นลุงสง่าแล้วสะพายปืนแก๊ปอยู่
อืม อืม
แล้วก็พิงอยู่กับเพิงซึ่งปืนอันนั้นเนี่ยคุณบัวบอกว่าจริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้ คนตายคือยุทธนาเพิ่งจะซ่อมให้กับลุงตัวเองเอาไว้ไปหาพวกปลาหายิงกงยิงไก่นี่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมจุดที่นิวยอร์กอยู่นี่คือยุทธนากำลังนั่งอยู่ตรงนี้พอหลังจากนั้นแป๊บเดียว
อืม
เห็นว่าทางด้านสง่ามือปืนกำลังบรรจุกระสุนอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไรพอยุทธนาลุกขึ้นเท่านั้นแหละฮะคุณผู้ชมลุงสง่าไม่พูดพร่ำทำเพลงยิงทันที แล้วตอนนั้นทุกคนก็ตกใจเลยว่าอ้าว ลุงมาฆ่าหลานทำไมหลังจากนั้นไม่หันมาพูดสักคำหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเดินเข้าไปในป่าแล้วก็หายไปเลยทั้งวันลองดูบรรยากาศช่วงนี้ดูฮะ
แล้วทีเนี้ยคนตาย
ปืนไงคนตายเขาเป็นคนทำให้
อืม อ๋อ
แกไปได้ปืนมาปืนที่เขาทำเป็นตอนน้ำไหลป่ามาแรงๆเนี่ยมันจะไหลออกมาเขา
เออ ทีเนี้ยคนตายหลังจากกินข้าวเสร็จเดินออกมาจากไหน
เดินออกมาจากบ้านกินข้าวเสร็จแกก็มานั่งตรงนี้
จากจากนี้เนาะ อ่า ไปนั่งตรงโน้นถูกไหม
ใช่ตรงข้างหลังที่ข้างหลังตรงนั้นเลย
อ๋อไปไปคนตายยืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่ใช่นั่งตรงนั้นเลยค่ะ
นั่งนั่งยังไง นั่งยองๆเหรอ
นั่งหันหลังให้
ทำท่าให้ดูหน่อย
เขานั่งหันหลังแบบนี้
เออ นั่งนั่งตรงนี้
นั่งตรงนู้นต้นริมป่าเลยริมหญ้าเลยใช่ตรงนั้นแหละ
ไหนตรงเนี้ย ตรงนี้ แล้วนั่งยังไง นั่งอย่างนี้
คุณผู้ชมคะแต่ประเด็นคือเรื่องที่มันอยู่ดีๆมายิงตายเนี่ยมันเกิดการต่อยกันมาแล้วตอนเช้าเพราะในจุดเกิดเหตุเปิดครัวขึ้นมาอีกทีนึงปลาช่อนตัวหนึ่งอยู่ในหม้อ
อืม
อีกตัวหนึ่งอยู่ในกระทะและมันหมดไปแล้วไอ้ตัวในกระทะเนี่ยที่บอกเอาไปทำป่นปลาเนี่ยหมดไปแล้ว ลุงสง่าเป็นคนมาถามยุทธนาบอกเฮ้ยปลากูอะทำไมมึงเอาไปแล้วมันไม่ขอ
อืม
คุณผู้ชมยุทธนาบอกเอ้าก็จะเอาไปทำให้ลูกลูกของเขาอะนะก็คือหลานลุงอะกินตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนทำไมมันมีปัญหาอะไร
อืม อืม
ปัญหาก็คือไม่ได้ขอนั่นแหละ
อืม
ลุงก็เลยโมโหค่ะแล้วสักพักหนึ่งพอยิงเสร็จปุ๊บเดินเข้าทุ่งไปตามที่เขาบอกของกลางยังอยู่ตรงนี้หมดเลยทั้งกระทะป่นปลาแล้วก็หม้อแล้วก็ปลาตัวเล็กซึ่งลุงบอกลุงไม่เอาแล้วยอมเข้าคุกแล้ววันนี้ปลาตัวเดียวคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ทั้งหมดคือวันนี้บรรยากาศที่วัดชัยมงคลค่ะครอบครัวนำร่างของคุณยุทธนาเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลน้องชายเห็นบอกว่าจุดธูปทั้งน้ำตาอัญเชิญดวงวิญญาณลงจากรถแล้วเขาบอกเรื่องที่น่าสลดใจก็คือ ลูกชายซึ่งเป็นคนที่กินป่นปลาก่อนไปโรงเรียนนะนะ ถือรูปของพ่อเพื่อดูต่างหน้า เรื่องราวทั้งหมดเห็นบอกว่าแม่ของลุงสง่าเล่าให้ฟังเป็นยายของยุทธนาคนตายนะคะเพราะเขาเป็นญาติกันเขาบอกน่าสงสารตรงไหนรู้ไหม ก่อนหน้านี้ครอบครัวของยุทธนาเนี่ยมีพี่น้องสองคนคุณผู้ชมคะ ลูกคนแรกเหมือนกับเป็นพี่ชายของยุทธนาโดนยิงตายเมื่อสิบปีก่อน
เอ้า
แล้ววันนี้ยุทธนามาโดนลุงยิงตายคาบ้านอีกเขาบอกแม่เขาเนี่ยไม่เหลือลูกแล้วสักคนไม่มีหลานสืบสกุลและครอบครัวนี้ยายปีบอกเลยว่าเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ยุทธนาเรียกลูกกินข้าวไอ้ป่นปลานะ
อืม
มีคำพูดคำหนึ่งอยู่ดีเหมือนกับเป็นลางอะค่ะบอกลูกถ้าพ่อเป็นอะไรไปให้ดูแลย่าดีๆนะก็คือย่าคนเนี้ยคือเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่บ้านเดียวกันนะมันก็ทะเลาะกันบ้างตามประสาแต่ไม่คิดว่ามันจะลงเอยแบบนี้
คุยอะไรกับลูกกับลูกชายเขาก่อนไหม
แม่บ่ฮู้ล่ะแม่ก็นั่งอยู่ซื่อแม่บ่เห็นหงนั่งอยู่อู่บ่เห็นเขายิงกันดอก
แล้วเห็นตอนที่เขาทะเลาะกันไหมครับคุณแม่
ทะเลาะฆ่ากันหมดแล้ว
ทะเลาะกันบ่อยไหม
หลายเที่ยอยู่
หลายเทื่ออยู่
เด้อเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินน่ะลูก
เรื่องอยู่เรื่องกิน
เออ
ตกใจไหมพอรู้ว่า
ตกใจตัว
โอ้ได้ไปเยี่ยมลูกบางอย่างที่โรงพัก
ไปมาแล้วแม่ก็บอกว่าอดเอาเด้อล่ะมันได้เป็นไปแล้วก็ไปสิตัว
อืม
ก็บอกเท่านั้นล่ะมึงอดเอาเด้อดอกสิเสียใจยืนล่ะมันว่าว่าได้
เพิ่นว่าจั่งใด
ไม่ได้เฮ็ดไปแล้ว
อ๋อมีลางสังหรณ์อิหยังบ่ยาย
มียามเช้าเออลูกมากินข้าวป่นปลาแล้วน่ะพี่มึงกินข้าวน้ำพ่อบ่
เออ
กินข้าวน้ำพ่อบ่สองเที่ย แม่ก็นั่งอยู่
หลานเนี่ยนะเรียกให้ลูกชาย
เฮ้ยนี่ล่ะเรียกลูกชายเนาะกินข้าว
อ๋อ
<laughs> เช้าหวาน
เออแล้วปกติแกไม่เรียกเหรอครับ
ปกติว่าเรียกจักเที่ย
อืม
ขันหาทอเป็นหยังไปเบิ่งเบิ่งอีแม่เด้อ
อ๋อ
ว่าจั่งซี้ บอกลูก
คุณผู้ชมคะก็เหตุการณ์นี้ครอบครัวช็อกทั้งหมดนั่นแหละค่ะเพราะถือว่าก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ครับ